สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แน่ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นเพียงช่องที่หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามด้วยนะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ เลข อันแรกนะครับ เป็นเลขประจำวันอังคารนะครับ เลขประจำวัน งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นออกวันออกวันอังคารนะครับ เลขวันอังคารก็สิมีสี่มีศูนย์มีเจ็ดมีสามมีหนึ่งมีห้ามีแปดแต่เพิ่นดอกจันที่สี่กับสามงวดที่แล้วงวดที่แล้วเข้าสาม สามเจ็ดกับหกสองนะครับ อ่างวดนี้มาเบิ่งกันเลยครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอเลยครับไปกันต่อครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดบ่ทันหรือว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ต่อไป เลขอาจารย์สารคามนะครับ เลขอาจารย์สารคามวิ่งล่างนะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดนี่เข้าตรงๆมาเบิ่งสถิติเพิ่นนะครับสี่เพิ่นให้สี่นี่เข้าสี่หกออกสี่หกนะครับก็เข้าไปที่สี่เพิ่นให้แปดออกสองแปดก็เข้าไปที่แปดเพิ่นให้สี่ออกเก้าสี่ก็เข้าไปที่สี่เพิ่นให้เจ็ดออกสามเจ็ดก็ไปที่เจ็ดงวดนี้เพิ่นให้หนึ่งนะครับงวดนี้เพิ่นให้หนึ่งอ่าแคปหน้าจอเลยครับอ่ะไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์นีนะครับ เลขอาจารย์นีงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสามเจ็ดนะครับงวดนี้ครับมาเบิ่งกันเลยมีอย่างเนี่ยนะครับ มีสองมีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีศูนย์นะครับ เลขอาจารย์นีไปเข้าข้างล่างนะครับงวดที่แล้ว เข้าสามเจ็ดงวดนี้เพิ่นสิเข้าตัวใดเอาแคปหน้าจอเลยครับผู้ใดมีตัวเลขดีๆก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ไปนอนฝันเบิ่งก่อนก็ได้ ลองก็ไปนอนฝันนอนเสียงผู้ใดมีตัวเลขดับก็เอาไปตัดเบิ่งนะครับ มาเบิ่งนี่ครับเลขของอาจารย์ ระยองนะครับระยองสวนสนนะครับเลขอาจารย์ระยองสวนสนนะครับ เอ่อเป็นสถิติบนนะครับ บน บนนะครับ <coughs> เพิ่นให้หนึ่งวันนี้เพิ่นให้ งวด สถิติเพิ่นนะครับงวดนี้เพิ่นให้หนึ่งออกศูนย์สี่หนึ่งกับเขาที่หนึ่งเพิ่นให้เจ็ดกับแปด ออกแปดหกเจ็ดกับเขาที่เจ็ด เพิ่นให้หกออกหกศูนย์หกกับเขาที่หกนะครับ เพิ่นให้สองกับเก้า เพิ่นให้สองกับเก้ากับออกหกหกสอง ก็คือเขาที่สองวันนี้เพิ่นให้ศูนย์กับแปดนะครับ ข้างบน ข้างบนต้องมีศูนย์กับแปดแคปหน้าจอครับ ไปต่อครับ <coughs> เลขอาจารย์วิหารแดงนะครับเลขอาจารย์วิหารแดงเพิ่นให้วิ่งบนสองกับสาม เพิ่นเน้นไปที่สองนะครับสามตัวบนให้เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองเก้า สองตัวบนให้สองศูนย์สองเก้านะครับตัดแค่ สองศูนย์สองเก้าผู้ใดผู้ใดสิตัดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ ล่างนะครับล่างวิ่งวิ่งล่างนี่ให้หนึ่งกับศูนย์เพิ่นเน้นไปที่หนึ่งนะครับสองตัวล่างให้สองหนึ่ง สี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งแคปหน้าจอครับ อ่ะ ลองมาเบิ่งกันเลยครับ ใส่เจ้านี่ก่อนเนาะครับน้องนี่ <coughs> เลขอาจารย์วิหารแดงกับเลขอาจารย์สารคาม ข้างล่างหนึ่งนะครับเพิ่นให้หนึ่งมานี่ครับ มีนะครับสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง ลองเอาไปจับไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ และ บน บนเพิ่นให้ศูนย์กับแปด นี่ครับบนเพิ่นให้ศูนย์มาเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์สองศูนย์สองเก้าจังสี่นะครับบน ส่วนนี้เรามาเบิ่งเลข เลขตารางนะครับ เลขตารางนี่อาจารย์ระยองสวนสนเพื่อกับให้ศูนย์กับแปดกับมีนะครับศูนย์กับแปด ล่างกับมีหนึ่งนะครับ กันเทียบ ล่างกับสี่หนึ่งกับมี แปดหนึ่งกับมี สองหนึ่งบ่มีนะครับหกหนึ่งกับบ่มีกับมีคือสองหนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับ อันนี้มาเทียบใส่กับ ของอาจารย์นีนะครับ อาจารย์นี่ งวดที่แล้วเลขประจำวันกับเขา เขาข้างล่างของอาจารย์นี่กับเขาข้างล่างนะครับ สองบ่มีนะครับ สามมี ห้ามี หกไม่มี เก้าไม่มีศูนย์มี กสิมีสาม มีห้า มีสามมีห้า มีศูนย์แค่นั้นนะครับ สามห้าศูนย์ นี่ครับ ของอาจารย์นี่คันเทียบกับประจำวันนะครับ แต่ถ้าเราเทียบกับ เลขข้างล่างของอาจารย์สารคามอันนี้เพิ่นให้หนึ่งมา มีนะครับหนึ่ง มีเพิ่นให้หนึ่งมาอ่าเฮายึดที่หนึ่งก็ สองหนึ่งในนี่บ่มีนะครับ มีแต่แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง หกหนึ่งกับบ่มี นี่ครับ มีสี่หนึ่งแปดหนึ่ง สี่หนึ่งกับแปดหนึ่ง อ่าช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆ มาให้ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับสวัสดีครับ